สนับสนุนรายการโดย น้ำปลาแท้ตราชูรส น้ำปลาแท้เกรดพรีเมียมสูตรโบราณ จัดจำหน่ายมานานกว่า เจ็ดสิบ ปี ผลิตจากการหมักหัวน้ำปลา ปลากะตักนานกว่า สิบแปด เดือน ทำให้มีรสชาติที่มีความเค็มนัว คงรสชาติดั้งเดิมของน้ำปลา และมีกลิ่นหอมชวนน่ารับประทาน เป็น rare item เครื่องปรุงลับของร้านอาหารชั้นนำในประเทศไทย รับรองคุณภาพด้วยมาตรฐาน จี เอ็ม พี และฮาลาล จำหน่ายกล่องละ สี่ ขวด ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และกล่องละ สิบสอง ขวด ราคา สามร้อยหกสิบ บาท สินค้ามีจำนวนจำกัด สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท แม่ครัว หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ อาจารย์นนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตร
อ่ามาแล้วมาแล้วนะครับเออ
เฮ้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมโอ้ย
ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับครั้งแรก
<laughs> ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ย <laughs> นะครับเออคราวนี้มาเข้าเรื่องกันนะครับ ผมขออนุญาตเรียกอาจารย์นนท์แล้วกันนะ
ครับผม
เหล็กไหลมันคือเรื่องเรื่องหนึ่งที่อาจารย์นนท์จะมาเล่าสู่กันฟังอ่าเรื่องราวเป็นไงเชิญครับผม
คือฟังสองเรื่องไปละโอ้โหใจหดใจเหี่ยวใจเหี่ยวใจแห้ง
อืม ครับครับ
<laughs> เราเราไปเที่ยวป่าไปชมธรรมชาติกันดีกว่า
ได้ครับ
จะได้จะได้ฮีลใจขึ้นมาสักหน่อย
เออ
คือปกติเนี่ยถ้าคนบอกว่าเหล็กไหลเนี่ยโอ้โหมันจะต้องแสดงอภินิหารฟันแทงไม่เข้าหรือเป็นอะไรที่มันเอ่อเกินจินตนาการเกินคาดเดาละกัน
อืม
นะครับแต่มันยังมีเหล็กไหลอีกประเภทหนึ่งครับซึ่งเรื่องเนี้ยคิดว่าน่าจะหลายๆคนน่าจะยังไม่เคยได้ยินนะครับเกี่ยวกับเหล็กไหล
ได้ครับ อืม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ
ครับ
เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือว่าประมาณ สี่สิบแปด ปีมาแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ผมได้รับฟังมาจากพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับสมมติชื่อพระอาจารย์ประสงค์นะครับ
ครับ
สมัยที่ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมจะขอใช้สรรพนามเรียกท่านว่าพระอาจารย์นะครับ
ได้ครับ
แล้วพระอาจารย์ประสงค์เนี่ยในปัจจุบันท่านมรณภาพไปแล้วนะครับด้วย
ครับ
โรคปอดติดเชื้อนะครับตอนนั้นเนี่ยพระอาจารย์ท่านได้เล่าให้ฟังว่าตอนที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยท่านได้เป็นพระท่านได้มีพระสหธรรมิกนะครับก็คือพระที่บวชด้วยกันนี่แหละเป็นเพื่อนกันพระอาจารย์ประสงค์เนี่ยท่านได้บวชพร้อมกับหลวงพี่ทองนะครับตัวของพระอาจารย์ประสงค์เนี่ยท่านเป็นพระนักศึกษา
อืม อืม
แล้วก็ได้จำพรรษาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อเรียนโรงเรียนปริยัติธรรมนะครับ
ครับ
ส่วนหลวงพี่ทองเนี่ยท่านเป็นพระแนวไสยเวทเน้นหนักด้านคาถาอาคมซะมากกว่าครับช่วงนั้นหลวงพี่ทองป่วยครับพระอาจารย์ประสงค์ท่านก็เลยได้ไปดูแลหลวงพี่ทองแล้วก็มีโอกาสได้คุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้สารพัดเลยแล้วที่สำคัญ เรื่องเกี่ยวกับสาเหตุที่ท่านเจ็บป่วยด้วยนะครับ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่หลวงพี่ทองท่านเล่าไว้นะครับ
ครับ
หลวงพี่ทองเนี่ยถ้ามีลูกศิษย์ก้นกุฏิอยู่สองคนนะครับก็คือพี่ทัพกับพี่แสนสองคนเนี่ยเขาจะเที่ยวไปเที่ยวมากุฏิของหลวงพี่ทองก็ภาษาลูกศิษย์ก้นกุฏิแหละครับมาเรียนหัดอักขระเลขยันต์บ้างล่ะอ่ะมาปลูกว่านบ้างล่ะมาหัดถักตะกรุดมาหัดทำว่านมาหัดทำมวลสารต่างๆมาหัดสวดหัดเสกแล้วแต่หลวงพี่ทองท่านจะสอนท่านก็สอนให้เป็นเรื่องๆไป
ครับ
นะครับช่วงนั้นเนี่ยมันมีข่าวลืออยู่ก็คือว่าทหารต่างประเทศที่มาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเขาต้องการเหล็กไหล
อืม
เอาไปติดเครื่องบินป้องกันอาวุธนะครับ
อืม
หลวงพี่ทองเออพี่ทัพเนี่ยได้ไปได้ยินเรื่องนี้มานะครับแล้วก็เลยเอาเรื่องเหล็กไหลที่ทหารต่างชาติเขาอยากได้เนี่ยมาเล่าให้หลวงพี่ทองฟังนะครับ
ครับ
คุยกันไปคุยกันมาครับแก๊งนี้เขาผุดไอเดียขึ้นมาครับว่าไปเดี๋ยวเราไปเข้าป่าไปหาเหล็กไหลกันดีกว่านะครับ
อืม
พี่แสนเนี่ยก็เลยไปสืบข้อมูลและได้ข้อมูลมาว่าพรานคล้อยเนี่ยเขาเคยโม้ให้ฟังว่าปู่ของเขาเองเนี่ยเคยเห็นเหล็กไหลจริงๆแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยปู่ของพรานคล้อยเนี่ยยังเป็นพรานฝึกหัดอยู่นะครับยังเป็นลูกหาบหาของในป่าอยู่
อืม ครับ
แล้วช่วงนั้นเนี่ยเขาก็จะมีรายได้พิเศษตอนหน้าร้อนก็คือการหาผึ้งป่าเนี่ยมาขาย
อืม
พรานคล้อยเนี่ยเขาเล่าว่าช่วงเดือนห้าเนี่ยเดือนห้าปฏิทินไทยนะครับก็คือช่วงประมาณมีนาเมษาช่วงนี้แหละก็คือเขาจะมีคนเนี่ยมารับซื้อผึ้งป่านะครับแล้วก็น้ำผึ้งป่าเอยขี้ผึ้งเอยอะไรพวกเนี้ยเขาเอาไปขายในเมืองกันนะครับปกติพรานในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่เข้าป่าในช่วงวันพระกันนะครับ
อืม
แต่ก็อย่างว่าแหละครับพอมีคนมารับซื้อน้ำผึ้งแล้วก็เขาก็มีเวลาจำกัดด้วยพวกที่หาผึ้งเนี่ยก็เลยจำเป็นจำเป็นแหละเข้าป่าวันพระกันพอได้น้ำผึ้งได้อะไรเสร็จปุ๊บพวกพรานเนี่ยเขาก็จะขัดห้างกันไว้แล้วก็นอนบนห้างกัน
อืม
นะครับแล้วทีเนี้ยพอเขาขึ้นไปนอนกันบนห้างเนี่ยเขาก็จะก่อไฟไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ค่อยๆโยนไม้เนี่ยลงมาเติมสถานที่ที่คุณปู่เขาไปขัดห้างนะครับเป็นบริเวณในหน้าถ้ำแห่งหนึ่งพรานใหญ่เนี่ยเขาสั่งแล้วว่าห้ามเข้าไปยุ่งในถ้ำนะเด็ดขาดนะ
อืม
เพราะในถ้ำเนี่ยมีรังเหล็กไหลอยู่กลุ่มพรานที่เขาไปหาน้ำผึ้งเนี่ยเขาก็จะเอากระบุงอ่ะเป็นกระบุงที่ทาชันเคลือบไว้นะครับแล้วก็รองด้วยใบตองหลายๆชั้นนะครับ
เออๆครับ
แล้วก็ใส่รังผึ้งไว้แล้วก็ปิดกับใบตองอีกทีนึงแล้วก็เอากระบุงเนี่ยมาวางไว้ใกล้ๆไฟนะครับเอาเอาระยะที่พอมองเห็นนะครับคือถ้ามีตัวอะไรเข้ามาวุ่นวายเข้ามาวอแวร์เนี่ยมันเห็นชัดเลยแหละ
อืม
คือจะเอาไม้ขว้างจะเอาปืนยิงเนี่ยก็แล้วแต่อัธยาศัยเลยแต่ด้วยความที่คืนนั้นนะครับเป็นวันพระใหญ่สิบห้าค่ำเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงมันก็เลยสามารถที่จะเห็นพื้นที่รอบๆข้างได้
อืม
มันก็ไม่ถึงกับชัดแบบเอ่อเปิดไฟสปอตไลท์นะครับแต่มันก็เห็นแหละว่ามีอะไรเข้ามานะครับ
อืม ครับ
พวกพรานที่อยู่บนห้างเนี่ยเขาก็จะผลัดเวรกันนะครับผลัดเวรกันเฝ้าคนนั้นหลับคนนี้ตื่นมาเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยพอถึงเวลาก็มาเป็นอีกคนนึงอย่างเงี้ยครับช่วงเวลาที่คุณปู่เฝ้านะครับเป็นช่วงที่ดึกสงัดเลยคุณปู่ท่านได้ยินเสียงอะไรสักอย่างครับเสียงเลื้อยบนใบไม้แห้งครับ
อืม
เนี่ยเสียงคล้ายๆงูกำลังเลื้อยครับ ตอนนั้นเนี่ยนั่งนิ่งเลยครับไม่ได้ทำอะไรทำอะไรไม่ถูกด้วยแล้วกำลังนั่งฟังมันเสียงอะไรกันแน่
อืม ๆ
แต่พอหันไปที่กองไฟนะครับมีวัตถุประหลาดอย่างหนึ่งครับสีดำสนิทเลยแล้วก็เป็นเงาแวววับเลยพอโดนแสงเนี่ยลักษณะดูแวววาวคุณปู่ท่านคิดว่าเฮ้ยงูในป่าหรือเปล่าเนี่ยก็เลยสะกิดปลุกพรานใหญ่นะครับแต่ก็ไม่ได้พูดกันนะครับแล้วก็ชี้ให้ดูเฉยๆพรานใหญ่ท่านบอกว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นสีดำเนี่ยเลื้อยเข้าไปในกระบุงเก็บน้ำผึ้งครับแล้วก็เลื้อยลงไปในกระบุงน้ำผึ้งแต่ไม่ได้ลงทั้งตัวนะครับเลื้อยลงไปอย่างนั้นนะแล้วแช่นิ่งอย่างนั้นนะพักหนึ่งสักช่วงเวลาหนึ่งครับแล้วจู่ๆเจ้าวัตถุประหลาดสีดำเนี่ยค่อยๆถอยหลังกลับมาค่อยๆถอยหลังกลับมาแล้วก็หดกลับไปตามที่ทางที่มันมาคือพี่เนตรนึกถึงงูนะ
อืม อืม อืม
งูเนี่ยเวลาเขาถอยหลังกลับใช่ไหมเขาจะไม่เลื้อยถอยหลังเขาจะเขาจะเลี้ยวหัวแล้วก็หันกลับแล้วก็เลื้อยไปถูกไหมครับ
ใช่ วน เออ ครับ ๆ
แต่เจ้าวัตถุเนี่ยไม่ได้เลื้อยเหมือนงูครับคือถอยหลังกลับซะมากกว่า
เออ เออ
อืมลองลองนึกถึงลองนึกถึงน้ำไหลนะฮะน้ำน้ำไหลเป็นทางใช่ไหมแล้วมันไม่ได้ไหลอย่างนั้นอะแล้วพอขากลับมันหดจากต้นทางกลับไปหาปลายทางอย่างนั้นนะ
ครับ อืม อือ ๆ
ครับพอวัตถุสีดำเนี่ยหายไปนะครับแล้วก็หายเข้าไปในถ้ำเนี่ยพรานใหญ่ท่านก็เลยบอกว่าคุณปู่ว่านั่นไม่ใช่นั่นเหล็กไหลนะนั่นไม่ใช่งู
อืม
ครับถ้าเป็นงูเนี่ยมันจะเลื้อยลงไปในกระบุงทั้งตัวเลย
ครับ
แล้วพอเช้ามาเนี่ยเราเจอมันเนี่ยมันก็จะหลับอยู่ในกระบุง
อืม
อ่ะแต่อันนี้มันกลับไปเองได้แล้วมันไม่ได้เลื้อยมันหดกลับไปทางที่มันมาอีกต่างหาก
อืม
อันนี้คือลักษณะเหล็กไหลอย่างหนึ่งที่อยู่ในป่าครับ
ครับ
นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่หาของป่ากันในช่วงวันพระครับเพราะว่าช้าดีช้าร้ายเนี่ยไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเจอสิ่งลี้ลับที่มันเกินคาดเดาเข้าเนี่ยแหละแล้วเกิดเขาโผล่มาเจอเจอคนเขาบ้างอ่ะบางคนเขาก็อยากครอบครองขึ้นมาบ้างทำไปทำมาคนที่อยากละอยากจะได้ละโมบเนี่ยตายขึ้นมาก็มี
อืม
แล้วถ้าเข้าป่าถ้าไปเจอของอย่างเงี้ยอยู่ให้ห่างเลยนะเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาอยู่ของเขาเราอยู่ของเราน่ะดีกว่า
ครับ
อืมพอเช้าครับพระอาทิตย์ขึ้นพรานกลุ่มนี้ครับเขาก็ลงมาจากห้างลงมาที่กองไฟพรานใหญ่เนี่ยก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พวกลูกหาบฟังนะครับว่าเจออะไรบ้างเมื่อคืนแล้วพรานใหญ่กับคุณปู่เนี่ยก็เลยไปสำรวจกระบุงที่วัตถุประหลาดสีดำเนี่ยมุดเข้าไป
อืม
ที่เขามุดเข้าไปทำอะไรสักอย่างนึงอะเมื่อคืนพอพรานใหญ่เปิดใบตองออกมาดูครับปรากฏว่ารังผึ้งที่อยู่ในกระบุงแห้งหมดแล้วครับเหลือแต่รังผึ้งเปล่า
อ๋อ
ครับผม
ครับ
หัวน้ำผึ้งที่อยู่ในกระบุงนี่คือเกลี้ยงเลยครับ
เออ
ส่วนอีกกระบุงที่อยู่ใกล้ๆที่วัตถุสีดำไม่เข้าไปยุ่งนะครับมันคือไข่ผึ้งที่มีตัวอ่อนของผึ้งอยู่ครับ
อืม ก็ยังยังอยู่
ครับ
ยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่ตัวนี้แล้วกระบุงเนี้ยพวกพรานป่ากล่าวว่าเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวย่างกินให้อร่อยเลยแต่กลายเป็นว่ากระบุงนี้ไม่มีการแตะต้องแต่อย่างใดเลยครับ
เออ อืม อืม ๆ
พอพรานใหญ่เขาเจอเหตุการณ์นี้ครับก็เลยรู้สึกว่ามันชักจะไม่ค่อยดีละ
ครับ
ก็เลยต้องรีบพาพวกนี้ออกจากป่าซึ่งจริงๆตามแผนแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นเอาผึ้งป่าเนี่ยเอาให้มากกว่านี้อีกแต่พอเจอเหตุการณ์อย่างนี้รู้สึกว่าเสียฤกษ์แล้วก็เลยตัดสินใจพาพวกนี้ออกจากป่าดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาใหม่แล้วกัน
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่พี่แสนเนี่ยเล่าให้หลวงพี่ทองฟังอีกทีนะครับ
ครับ
ว่าปู่ของพรานคล้อยเนี่ยเคยได้ยินเคยได้เจอเรื่องแบบนี้จริงๆแล้วปู่ของพรานคล้อยตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านก็ได้พาพรานคล้อยเนี่ยไปดูปากถ้ำเหล็กไหลแห่งนี้ด้วย พี่แสนก็เลยสรุปนะครับว่าพรานคล้อยเนี่ยเป็นคนเดียวที่รู้ว่าถ้ำเหล็กไหลแห่งนี้อยู่ไหน
เออ
พอวัตถุประสงค์กับเป้าหมายมันชัดเจนเนี่ย หลวงพี่ทองกับพี่แสนเนี่ยก็ไปติดต่อกับพรานคล้อยเพื่อที่จะไปถ้ำเหล็กไหลกัน
ครับ
พรานคล้อยบอกว่า ปู่ของตนเนี่ยสั่งว่าห้ามเข้าไปในถ้ำและให้รับปากว่า ไม่ว่าจะยังไงจะไม่เข้าถ้ำเด็ดขาดต่อให้มีวิชาดีวิชาแก่กล้าขนาดไหนก็จะไม่เข้าไปในถ้ำ
อืม ครับ
นะครับ ด้วยความที่พี่ทัพนะครับเป็นคุณเป็นคนที่ทุนทรัพย์เนี่ยค่อนข้างหนาและอีกอย่างหนึ่งนะครับเงินอัดฉีดมันถึงครับอะไรก็ง่าย
อืม
สรุปครับพรานคอยเนี่ยก็พาพวกนี้ไปส่งได้แค่หน้าถ้ำนะครับก็ถือว่ามากที่สุดที่สามารถให้ได้ละส่วนหลวงพี่ทองเนี่ยท่านก็ไม่ได้มีวิชาอะไรเกี่ยวกับเหล็กไหลหรือว่าการเล่นแร่แปรธาตุนะครับแต่ที่กล้าไปเนี่ยอาศัยความห่ามล้วนๆเลย
อืม
หลวงพี่ทองเคยได้ยินว่าเหล็กไหลบางชนิดเนี่ยถ้าเจอคนเจอเสียงดังๆเนี่ยมันจะแข็งตัว
อืมๆ
แล้วเราจะหักหรือตัดออกมาก็ได้อย่างน้อยๆเข้าถ้ำเหล็กไหลแล้วมันต้องได้กลับมาบ้างแล้วนะ
อ๋อ
พอทั้งหมดไปถึงถ้ำครับพรานคอยก็บอกว่าจะทำอะไรก็รีบทำนะอย่าอยู่นาน
ๆ ครับ
แล้วเราต้องกลับภายในวันนี้ด้วยจะค้างอยู่ที่นี่ไม่ได้ หลวงพี่ทองกับลูกศิษย์ก็พากันเข้าไปในถ้ำทั้งไฟฉายทั้งอุปกรณ์ที่ความแข็งแรงค่อนข้างสูงเลยครับอย่างชะแลงอย่างเงี้ย
อืม
อืมคือกะว่าเจอเหล็กไหลทั้งรังนึงงัดออกแล้วยกทั้งรังเลยอย่างเงี้ย พอทั้งสามคนเข้าไปเจอนะครับ กลิ่นอับฉุนเนี่ยมันแน่นไปหมดเลยครับ ผสมกับกลิ่นเหม็นเน่าของสัตว์ตายทั้งเก่าทั้งใหม่เนี่ยและไหนจะมีซากงูซากสัตว์เลื้อยคลานสารพัดอีกมันตายกันจนเยอะไปหมดครับแล้วก็เป็นซากอยู่ในนั้นเนี่ย
อืม
เศษกระดูกนี่คือเกลื่อนพื้นถ้ำไปหมดเลยครับ
โอ้โฮ
ทั้งสามคนไม่สนใจครับแล้วแถมคิดว่าเอ้ยป่ามันก็เป็นป่านะมันก็ไม่แปลกหรอกสัตว์มาตายเนี่ย แต่กลิ่นเนี่ยคือแทบหายใจไม่ออกเลยครับนั่นคือกลิ่นขี้ค้างคาวนี่คลุ้งไปหมดเลย
อืม เออ ๆ
ครับผม ทั้งสามคนพยายามเอาไฟฉายส่องแล้วครับว่ารังเหล็กไหลเนี่ยอยู่ตรงไหนจะเจอแล้วก็เดี๋ยวได้งัดงัดให้มันเสร็จๆเลย แต่ที่เจอครับ ลักษณะมันเหมือนแผ่นสังกะสีผุแตกครับ
อืม
พี่เนตรนึกถึงสังกะสีที่มันเก่าๆครับแล้วเรามันเราไปจับแล้วมันกรอบๆผุๆฮะ
เออๆ ครับ ๆ
เจอตัวนี้แหละเป็นทางเลยแล้วเกาะอยู่ในผนังถ้ำ นะครับ
อ๋อ
พอหลวงพี่ทองเห็นแบบนี้ครับห้ามทั้งสองคนว่าอย่าเอามือไปจับนะ ห้ามเลยนะ หลวงพี่ทองเอามีดหมอครับลองแงะดู ปรากฏว่ากรอบร่วงออกมาเป็นทางเลยครับ หลวงพี่ทองก็เลยบอกว่าอันนี้แหละรังเหล็กไหลแต่มันร้างไปแล้ว
อืม
อืม พวกเหล็กไหลเนี่ยเวลาเดินทางที่ว่าเขาเดินทางในผนังถ้ำเนี่ยมันจะเป็นรอยไปอย่างนี้แหละครับ
อ๋อ
แต่ลักษณะแบบนี้น่าจะไม่อยู่ละอันนี้เป็นทางเดินของเขา
ครับ
นะครับ ไหนๆก็มาละอย่าให้มันเสียเที่ยวรังเหล็กไหลรังที่อยู่ตามผนังถ้ำเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยช่วยกันแงะเลยครับ แล้วก็เอากระสอบปุ๋ยมาใส่ ที่สำคัญไม่ได้ทำพิธีอัญเชิญใดๆเลยครับ
อืม
หลวงพี่ทองบอกว่านี่ถ้าเอามาทำมวลสารแล้วใส่ของขลังแล้วเราเอาปืนยิงไม่ออกอะ <laughs> จะเอาเท่าไหร่นี่รวยไม่รู้เรื่องเลยนะ
รวย อืม
อืมทั้งสามคนจึงงัดกันเอาเหล็กไหลออกมาครับจากผนังถ้ำเนี่ยงัดออกมาด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ นะครับ ทั้งสามคนกำลังงัดเหล็กไหลกันอย่างเมามันครับพี่แสน เห็นของอย่างหนึ่งในถ้ำครับลักษณะมันเหมือนกรวยครับ
อืม
แล้วมันมีความมันแวววับเลย อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน พี่แสงก็เลยเรียกหลวงพี่ทองมาดูครับว่านี่อะไร มันเป็นเหล็กไหลหรือเปล่า เห็นมันย้อยๆแววๆอย่างเงี้ย หลวงพี่ทองก็บอกว่านี่แหละเหล็กไหลเหมือนเดิมครับ
อ๋อ
เหมือนเดิมเลยครับ หลวงพี่ทองเอามีดหมอมาเคาะดูก่อน เคาะเคาะเคาะสรุปกรอบหักลงมาทั้งชุดเลยครับ
ครับ
ครับ หลวงพี่ทองก็เลยบอกพี่ทัพกับพี่แสนว่า ถ้าเจออะไรแววแววแบบนี้ หักมาให้หมดเลยทุบได้ทุบหักได้หักเอามาหมดเลย
อืม
จะได้ไม่เสียเที่ยว
อืม
อันนี้แหละน่าจะเป็นเหล็กไหลแล้วล่ะ พอหลวงพี่ทองบอกลักษณะอย่างนี้ว่าเป็นเหล็กไหล พี่ทัพกับพี่แสนครับ ก็เลยแอบหักใส่ย่ามตัวเองก็มีเหมือนกันทั้งสองคนคิดว่าถ้าเป็นของแท้นะ
อืม
ปืนยิงไม่ออกกับงานเนี่ย ราคาหลายล้านแน่ละอ่ะ
เออ
อืม ก็เลยใส่กระสอบที่หลวงพี่ทองก็ใส่ไปนะครับ ไอ้ที่แอบมุบมิบก็เอาเองไว้เองต่างหากนะครับ พอทั้งสามคนเดินออกจากถ้ำนะครับ พรานคล้อยนะครับ ก็รีบพาทั้งสามคนกลับออกมาเลย โดยที่ไม่ถามไม่สนใจแล้วว่าอะไรอยู่ในกระสอบบ้าง พอถึงหน้าวัดนะครับ ก็บ้านใครบ้านมันตามระเบียบนะครับ หลังจากที่แยกย้ายกันนะครับ พรานคล้อยก็ได้กลับมาทำน้ำมนต์ธรณีสารชุดใหญ่เลย เพื่อปัดเป่าเสนียดปัดเป่าของไม่ดีที่อาจจะติดออกมาจากป่า ส่วนสามคนน่ะพรานคล้อยจะบอกแล้วว่ากลับออกจากป่านะ ทำน้ำมนต์ธรณีสารอาบซะนะ
อืม
ถือว่าเป็นคนมีวิชาแล้วกันไม่ต้องสอนกันเยอะอ่ะพูดกันง่ายๆอืม
ครับ อืม
สามคนไม่สนใจครับ ไม่ได้คิดว่าต้องทำน้ำมนต์ตามที่พรานคล้อยบอก ผ่านมาไม่กี่วันครับ สามคนนั้นก็เริ่มไข้แบบชัดเจนเลย
อืม
แล้วจะหายก็ไม่หาย จะทรุดก็ไม่ทรุด เรียกว่าแบบทรงๆทรุดๆแบบนั้นแหละฮะ
อืม
ไปหาหมอที่สุขศาลา สมัย สมัยนั้นก็ยังเรียกสุขศาลานะครับก็คือจริงๆคือสถานีอนามัยนี่แหละ
ครับ อนามัยอืม
ครับผม หมอเขาบอกว่า น่าจะเป็นไข้ป่านะ เพราะว่าช่วง เจ็ดถึงสิบ วันมาเนี่ย ทั้งสามคนเนี่ยมีประวัติการเข้าป่าด้วย อืม ว่าอย่างนั้นไป สิ่งที่น่าคิดก็คือสามคนเนี่ยป่วยด้วยอาการแบบเดียวกันเลยแต่พรานคล้อยไม่ป่วยครับ
อืม
ยังใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม พี่ทัพเป็นคนที่เสียชีวิตจากอาการป่วยก่อนเพื่อนเลยครับ
โอ้โฮ
แล้วก็ไม่กี่วันถัดมาครับ พี่แสนก็จากไปอีกคน
เออ
ตอนนี้เหลือแต่หลวงพี่ทองครับ ที่พระอาจารย์ประสงค์ท่านยังได้ดูแลอยู่ ช่วงนี้กำลังหนักกำลังแย่เลยครับ หลวงพี่ทองท่านก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้พระอาจารย์ประสงค์ท่านได้ฟัง
อืม
แล้วก็ชี้ให้พระอาจารย์ประสงค์ท่านดูว่าไอ้ที่อยู่ในกระสอบที่มุงกุฏินั่นแหละ ก็คือของที่เอามาจากป่า
อืม
ตอนเนี้ยหลวงพี่ทองเองก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันครับ เพราะว่าตัวเขาเองก็ย่ำแย่ ขนาดจะลุกยังลุกนั่งไม่ได้เลยครับ พระอาจารย์ประสงค์เนี่ยท่านก็เลยให้ศิษย์วัดเนี่ยช่วยกันไปตามพานคล้อย แล้วก็ช่วยตามมาหาพระอาจารย์ประสงค์ที แล้วพระอาจารย์ประสงค์เนี่ยท่านก็เล่าให้พานคล้อยฟัง พานคล้อยก็เลยไปเปิดดูกระสอบครับว่าในกระสอบมันอะไรกันแน่ ปรากฏว่าเป็นรังเหล็กไหลร้างครับ แล้วก็เป็นเหล็กไหลตายซากอีกจำนวนหนึ่ง
อืม ครับ
ครับผม พานคล้อยบอกว่าไอ้รังเหล็กไหลที่เหมือนสังกะสีผุๆเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอก มันไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์อะไรหรอก แต่ไอ้แววแววกรอบๆที่มันคล้ายๆกลัว อันนี้แหละน่ากลัว
อือฮึ
เพราะมันคือเหล็กไหลที่ตายซากแล้ว
ครับ
แทนที่จะมีอิทธิฤทธิ์ในการคุ้มครองนะครับ มันกลายเป็นที่สิงสถิตของผู้ผีวิญญาณแล้วก็
อ๋อ
สิ่งชั่วร้ายอาถรรพ์ต่างๆในป่าครับ
มันกลายเป็นแปรเปลี่ยนเป็นเป็นของไม่ดีเลยอืม
ของไม่ดีในป่าเนี่ยมันก็จะมาสิงกันตรงนี้แทนนะครับ
ครับ
นั่นเท่ากับว่าทั้งสามคนเนี่ยเอาของไม่ดีกลับมาไว้กับตัวแทน ครับผม
อืม
ซึ่งจริงๆพันค้อยก็บอกว่ากลับจากป่าเนี่ยทำน้ำมนต์ธรณีสารอาบซะนะนี่แสดงว่าไม่ได้ทำน้ำมนต์อาบกันเลย เรื่องราวเลยบานปลายมาขนาดนี้ครับ
อืม
พานค้อยเลยแนะนำว่าต้องเอาของในกระสอบเนี่ยกลับไปคืนที่ถ้ำแล้วก็ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาซะแล้วก็ทำน้ำมนต์ธรณีสารเพื่ออาบล้างสิ่งไม่ดีนะครับ
โอ้โฮเรื่องใหญ่ เออ
พอเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับร้อนถึงหูเจ้าอาวาสเลยครับเจ้าอาวาสท่านก็เลยให้ลูกศิษย์เอากระสอบของพิทักษ์พี่แสนเนี่ยเอามาด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปคืนที่ถ้ำซะเลยอย่างเงี้ยทำไปทำมาครับ
อืม
พระอาจารย์ประสงค์เดือดร้อนเลยครับ งานนี้ก็เลยต้องได้ไปกับคณะเดินทางด้วย
อืม ครับ
เพื่อที่จะเอาซากเหล็กไหลกลับไปคืนที่ถ้ำอีกต่างหากนะครับ หลังจากที่พานคล้อยกับพระอาจารย์ประสงค์กับศิษย์วัดอีกสองสามคน ช่วยกันเอากระสอบไปคืนที่ถ้ำนะครับ แล้วก็ทำพิธีขอขมาให้ถูกต้องตามประเพณีของพรานป่านะครับ พอกลับมาเสร็จทั้งหมดก็ทำน้ำมนต์ธรณีสารอาบกันครับ
อืม
กลายเป็นว่าวันนั้นนะครับ หลวงพี่ทองท่านมรณภาพที่โรงพยาบาลครับ
เฮ้ย
ครับผม
ขนาดไปขอขมาแล้วยังเสียอีกนะ
พอเสร็จจากงาน ครับ
เออ
หลังจากที่เสร็จงานของหลวงพี่ทองนะครับท่านอาจารย์ประสงค์เนี่ยก็ได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดแห่งหนึ่งในภาคใต้ตอนล่างครับก็เรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ
ครับ อืม อื้อฮือ นี่คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งกับการที่ไปเอาเกี่ยวกับที่เขาเรียกกันว่าเหล็กไหลอะนะ ถูกไหม
ครับผม ครับผม
คือตามความเชื่ออย่างที่ผมรู้มาเนี่ยนะ อ่า อาจารย์นนท์นะครับ เขาก็ต้องทำพิธีเนาะ ไปขอขมาไปขอ
โอ้โหทุก
ไปพลี ไปอะไรต่างๆนานา
ทุกอย่างครับ ตั้งแต่เปิดป่าเข้าไปเจอถ้ำเซ่นไหว้หน้าถ้ำก่อน
เออ
อ่ะถ้าไปเจอทางเจออะไรเขาละ
อืม
อ่ะจะขอจะอะไรก็ต้องทำพิธีเลี้ยงพิธีตัดก่อน
ครับ เออ เพราะว่าผมเนี่ยรู้จักนะกับคนที่ไปเอาอะไรแบบนี้มานะครับ ก็เขาก็จะทำพิธี
ครับผม
ซึ่งบางทีเขาไม่ให้ก็คือเข้าไม่ได้นะครับ เขาจะมีคนที่สื่อถึงอะ สื่อถึงว่า เออ เขา เขา เขายินดีจะให้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย เหมือนสื่อกับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ
ครับบางทีบางทีเขาออกมาเพื่อให้ชมบารมีเฉยๆก็
ถ้าเขายินดีจะให้ก็เข้าไปได้ เออ
แล้วไป แต่ไม่ได้ให้
เออ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากถามอาจารย์นนท์ก็คือ
ก็มี
ไอ้ที่เขาเรียกว่าเหล็กไหลเนี่ยที่มันมาย้อยมากินน้ำผึ้งเนี่ย ทำไมต้องเป็นน้ำผึ้งอ่ะ อันนี้พอจะทราบไหม
ทำไมต้องเป็นน้ำผึ้ง คือของพวกนี้เป็นของบริสุทธิ์ไงฮะ
อ่า อ๋อ
แล้ว แล้วมัน แล้วมันเป็นของที่อยู่ในป่าด้วย
มันเหมือนธาตุกายสิทธิ์เนาะ ที่มันมาอยู่กับของที่บริสุทธิ์ก็คือน้ำผึ้งเนี่ยเป็นน้ำ
ครับผม
น้ำบริสุทธิ์แหละ
น้ำผึ้งครับ
เออ
เอ่อ น้ำผึ้งเป็นของบริสุทธิ์ คือพวกฤาษีเนี่ย อ่า ที่ตำนานที่เคยอ่านนะครับ ฤาษีต่างๆ นักพรตต่างๆที่ไปบำเพ็ญพรตในป่าเนี่ย เวลาเขาสิ้นชีวิตไปเนี่ย
อืม
วิญญาณเขาเนี่ยก็จะไปหลอมรวมกับธาตุกายสิทธิ์ธาตุในป่าแร่ในป่า ทีนี้พอหลอมรวมนาน นานนับกับโกฏกับปีเนี่ย เขาก็จะอยู่รวมกัน ทีนี้ฤาษีกินอะไรฮะในป่า
อืม
น้ำผึ้งผลไม้
เออ ครับ
มันก็คือสิ่งที่เขาเคยกินเคยชินแล้วเขากินพวกเนี้ยมันก็จะฟื้นคืนพละกำลังขึ้นมา
เออ อ๋อ วิตามินนะ
อะไรน้ำตาลน้ำตาลธรรมชาติอย่างเงี้ยครับก็
เออ ครับครับ
อันนี้ก็คือเท่าที่เคยเคยอ่านเคยศึกษามา
อืม
เวลาเลี้ยงเวลาพลีอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะน้ำผึ้งไป
เออ ๆ
แล้วเวลาตัดห้ามตัดกับเหล็กนะฮะจะมีวิธีการตัดสองอย่างคือหนึ่งตัดกับไม้ไผ่กับตัดกับใบข้าว
อืม อืม เออ อันนี้ก็เป็นความรู้นะ เออเป็นความรู้
ครับผม
แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน อานะ
แต่ละพื้นที่จะมีแร่เหล็กไหลแต่ละอย่างไม่เหมือนกันครับ
เออ
แล้วแล้วจะมีลักษณะที่ไปที่มาเหมือนกันอันนี้อันนี้เล่าเล่าเล่านอก
อืมได้ๆๆ
เรานอกเรื่องเสริมนิดนึง
ครับ
มีพระเกจิท่านหนึ่งครับที่บ้านผมที่ปัตตานีนะครับเคยผมเคยไปเจอท่านเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก่อนที่จะย้ายขึ้นมาอยู่แม่สาย
อืมอ๋อ หมอนนท์เป็นคนปัตตานี
ไปเจอปุ๊บ เป็นคนปัตตานีครับผิวอมชมพูแบบคนปัตตานีเลย
อ๋อๆโอ้โฮ โอ้ ๆ ๆ <chuckles> ครับ ครับ
<laughs> ครับทีนี้ทีนี้เอ่อผมผมเรียกท่านว่าหลวงตาแล้วกันหลวงหลวงตาท่านเนี้ยถ้ามีตัวตนจริงๆแล้ววัดเนี่ยก็ท่านก็อยู่ในปัตตานีแต่ว่าท่านมรณภาพไปละ
อืม
ท่านเป็นพระเกจิด้วยเป็นพระเกจิที่ทันปลุกเสกพระหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ด
อืม อื้อฮือ
อ่าครับผมทีนี้ท่านเนี่ยท่านก็ทำทำของขลังให้ลูกศิษย์เพราะสถานการณ์สามจังหวัดเนาะ
ครับ
มันก็รุนแรงท่านก็ทำตะกรุดบ้างแล้วทำอะไรตอนนี้อะไรเขาที่แล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาจะให้ให้อาราธนาพระเดชพระคุณท่านจัดการอ่ะ
อา
ปุ๊บมันมีอยู่วันหนึ่งลูกศิษย์ท่านเป็นที่เป็นทหารเนี่ยที่ขึ้นไปลุยป่ากับแบบพวกลุยกับที่อยู่ในป่านะฮะไอ้พวกที่ยิงมาก็ไม่ออกไอ้เราจะยิงไปก็ไม่ออก
เออ เออ
ทีนี้ทำไงอ่ะต่างคนต่างไปสิ
ใช่
แล้วพอหาหาไปปุ๊บไปเจอไอ้เจ้ารังเนี่ยอยู่
อ๋อ อ้อ
อยู่แวววับเลย
ครับ
แล้วแล้วก็ไม่ได้ไปต้องไปงัดไปอะไรนะคือคือขยับนิดเดียวก็คือหลุดละ
อืม
ก็เลยว่าโอ้ของดีขนาดนี้เอาไว้ก็คงบารมีไม่ถึงมั้งเอาไปถามหลวงตาดีกว่าอ่ะหลวงตาท่านก็พระผู้ใหญ่ละก็เลยกลายเป็นว่าหลวงตาท่านบอกว่างั้นก็เอาไว้ที่วัดละกันเผื่อไว้แช่น้ำมนต์คนถูกอะไรไม่ดีก็จะได้ขจัดปัดเป่าอะไรไป
อืม ครับ เออ เออ
ที่ไหนได้พอเอาไว้ที่วัดท่านก็บอกว่าอ่ะงั้นก็ไว้ตรงใต้หิ้งก่อนละกัน
เออ
พอไว้เสร็จปุ๊บวันพระก็ธรรมดาของพวกเด็กวัดนะศิษย์วัดก็กวาดกวาดไปกวาดมามีเป็นเม็ดเล็กๆออกมาจากไอ้ก้อนใหญ่นี่ครับ
ครับ อืม อืม
หลวงตาท่านว่าเอ้ามันออกลูกด้วยด้วยเอามันงอกด้วยมันมีลูกมีอะไรออกท่านก็เลยว่าเอางี้ดีกว่าเอาไว้ใต้หิ้งพระนี่แหละเสร็จแล้วเอาถาดเหล็กมาลองเอา
ครับ
อ่ะ
อา
กลางคืนครับวันพระท่านก็สวดมนต์ตามภาษาพระผู้ใหญ่นะสวดสวดท่านบอกว่ากลางคืนเนี่ยจะได้ยินเสียงเลยป้อง
อา
แป้ง ป้องแป้งป้องกกกกกกกมันก็หล่นแล้วก็กลิ้งฮะ
ๆ ครับ
ป้องแป้งป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กท่านบอกวันพระนี่ไม่ต้องจำวัดกันอะไรกลางคืนเนี่ยว่ะคือพอหัวรุ่งมาแล้วถึงจะได้หยุดกลางคืนเนี่ยบางทีได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป้องแป้งอะไรอย่างเงี้ยหนวกหูมากเลยแต่ก็ทำไงได้เพราะว่าลูกหลานญาติโยมมาจากที่ไกลๆเนี่ยท่านก็หยิบพวกนี้อาราธนาคุณพระคุณเจ้าแล้วก็ให้ไปคุ้มครองไป
อืม อืม เออ เออ อืม
ถ้าอยากรู้ว่าหลวงตาท่านนี้เป็นใครนะครับ
นะครับ
เป็นเกจิท่านหนึ่งของปัตตานี ท่านมีสโลแกนอยู่ว่าของขลังเครื่องรางของขลังเนี่ย เรื่องทำเนี่ยเป็นหน้าที่ของเรา แต่เรื่องใช้เนี่ยเอาไปใช้แล้วกลับมาเล่าให้ฟังด้วย
อ๋อ จริง ๆพูดได้นะ
ท่านมีท่านมีสโลแกนอยู่
จริง ๆ พูดได้ไม่เป็นไรหรอก เป็นเรื่องดี
อ่าหลวงตาพรหมวัดทุ่งพลานุภาพครับ
อา นะครับ หลาย ๆ คนไปก็จะได้ไปกราบไง เนาะ โอ้นี่เป็น
ท่านมรณภาพไปหลายปีแล้วครับแต่ว่า
อ๋อ
พระของเอาง่ายถ้าพูดแบบภาษาคนทางปัตตานีเนี่ย พระวัดทุ่งพลาเนี่ยยังไงก็ขลัง
อืม นะ นะครับ แล้วยิ่งเป็นพระสมัยก่อนเนาะ บางทีก็นะ มี
ท่านมรณภาพตอนอายุร้อยแปดปีครับ
โอ้โฮ พุทธานุภาพสุดยอดนะครับ เนี่ยครับ นะครับ มีคนพิมพ์มาบอกด้วยหลวงพ่อพรหม วัด อ่า พรา
วัดทุ่งพลา วัดทุ่งพลาครับ
อ่าทุ่งพรานุภาพอา
ชื่อวัดชื่อวัดคือวัดพลานุภาพ
อา พรานุภาพ เออ โอ้โฮ สุดยอด
อ่าใช่ครับ เหล็กเหล็กไหลงอก เหล็กไหลงอก เขาจะเขาจะงอกลูกออกมา
อืม <clears throat> อืม นะครับ ของแท้ อันนี้ของแท้นะ เออ นะครับ
อ่าอันนี้คือเขาบอกว่าปัตตานีตอนนี้ก็ต้องอาจารย์แดงวัดไร่ครับ อาจารย์แดงวัดไร่นี้แนะนำพี่เนตรไปนะ ถ้าได้ไปเนี่ยตะกรุดอาจารย์แดงนี่น่าจะได้มาสักดอก
อืม
อ่า
มีโอกาส
จะมียุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่ท่านทำนะ อย่างทหารพรานหลายๆคนเนี่ย
อืม
ท่านก็จะทำตะกรุดใส่ใส่ไว้ในบาตร แล้วสวดเสร็จแล้วเสร็จแล้วท่านก็จะเอาทั้งบาตรเนี่ยสาดลงน้ำเลย
โอ้โฮ
เป็นตะกรุดนะ แล้วทหารหรือใครที่อยากได้ที่ไปเอาเนี่ย ให้นุ่งกางเกงขาสั้นแล้วกระโดดน้ำลงไปองมเอา
เออ จะ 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 ยังไงจะเจออะ
อันนี้อันนี้คือต้องอธิษฐานเอาว่าอันไหนที่จะได้เป็นเจ้าของ
อ๋อ
ทีนี้น้ำมันไม่ได้ลึกครับงมมันยังไงก็มีสิทธิ์เจอ ความหฤหรรษ์คือตอนขึ้นกลับมาครับ ลูกศิษย์ท่านจะถือทั้งพลาทั้งมีดทั้งอะไรคือสับกันให้แหลกเลยฮะ
อ้าว
แล้วก็เชิญลอดออกไป
โอ้โฮ อ้าว นี่ก็เป็นความ นะ <chuckles> เออ พูดไปอะบางทีมันก็อย่างว่าแหละนะครับ แต่ว่ามันก็คือ อ่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเออ
เราเราอยู่กับวงการเรื่องลี้ลับกันก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเราสู่กันฟังแล้วกัน
ได้ครับ ได้ครับ โอ้โฮ ทั้งหมดทั้งมวลคือการเล่าเรื่องนะ นี่ครั้งแรกนะกับการที่ผมฟังนะครับ
ครับผม
หมอนนท์เล่าเรื่องให้ฟัง เออ สุดยอดอะนะครับ เชื่อว่าหลายคนถึงชอบไง เออ บางคนบอกว่าหมอนนท์ หมอนนท์ เออ ผม เอ๊ะ อยาก อยากฟังอะนะครับ กับเรื่องที่เล่านะ สุดท้ายก็มาเรื่องเกี่ยวกับเหล็กไหล ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ผมชอบอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมยังเพิ่งจะเล่าไปเรื่องเกี่ยวกับปลอดกอนะครับ
ครับผม
นั่นก็เป็นธาตุกายสิทธิ์อีกอย่างหนึ่งที่เอาไว้ป้องกันภัยนะครับ
อ่าปลก
ผมมีทั้งเหล็กไหลทั้งปะ
ครับผม
ปลอดกอเลย <chuckles> อยู่ที่บ้านนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยนะ
<chuckles> ครับผม
ทั้งมีดหมอ วัวธนู ควายธนู โน่นนี่นั่น มี มีเยอะเหมือนกัน ก็เป็นคนที่ชอบสะสมนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดที่ว่า แสวงหานะ ผมเชื่อว่าสิ่งพวกนี้เวลาที่เขาอยากจะมาอยู่กับเราเนี่ย เดี๋ยวเขามาเอง ผมคิดอย่างนั้น เออ นะครับ ประมาณนั้น เอาละฮะ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกครับพี่เนตรเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวเรื่องหน้าเสือสมิงจากแดนใต้ครับ
อ่าได้
อ่า
โอ้ อยากฟัง เอ้ยสัปดาห์หน้าจองจอง
อ่าได้ครับ
<laughs> เรื่องในป่าชอบเออผมเชื่อเพื่อนๆชอบนะเออเออเออได้เลยได้เลยนะครับโอเคอาจารย์นนท์ขอบคุณมากครับกับเรื่องเล่าที่นำมาฝากกันแล้วก็ก่อนจะวางสายไปเห็นหมอนนท์บอกว่าอยากฝากเพจใช่ไหมเออเพจชื่ออะไรอะไรยังไงฮะเออตามสบายเลย
ครับผม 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 เพจชื่อเดียวกับผมเลยครับคือหมอนนท์พยายามพยากรณ์ค้นหาใน
อืม
Google ครับเป็นรูปผมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
เออถามนิดนึงเนี่ยทำไมต้องใช้คำว่าพยายามพยากรณ์ด้วยอ่ะ
ถ้าตอบแบบคัมภีร์มหาทักษา
เออเออ
พอพานยอยักษ์มอม้าเนี่ยมันเป็นนามของดาวพฤหัสทีนี้สระอาเนี่ยเป็นนามของดาวอาทิตย์
เออ อ่า
อาทิตย์พฤหัสคือคู่มิตรครับ
อืม
อันนั้นหนึ่งนะฮะและอีกอย่างหนึ่งคำว่าพยายามเนี่ยทำให้เราพัฒนาไปข้างหน้าได้เรื่อย
เออไม่มีที่สิ้นสุด
ๆครับผม
อ้ายไม่มีความหมายนี่ไงนะครับแต่ทีนี้มันมันมันดูแปลกไงก็เลยถามนะครับ <laughs> บางคนก็จะศาสตราอ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่นี่พยายามพยากรณ์อ้าว
ตามสโลแกนที่เพจเลยครับเพราะเรื่องชาวบ้านคืองานของเรา
อืม งา
สวยเมื่อไหร่ก็แวะมาหมอนนท์พยายามพยากรณ์ครับ
นั่น นี่ไงนี่ไงสุดๆนะนะครับหนุ่มปัตตานีเนี่ยนะครับไปเป็นโหรอยู่แม่สายนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหนือสุดกับใต้สุดเนี่ยเกือบจะสุดแล้วนะผมว่าสุดแล้วล่ะนะครับก็มาเจอกัน
ครับผม เอาสุดแล้วฮะข้ามคลองไปก็ข้ามประเทศเลย
เออกลางประเทศเลยนะครับขอบคุณมากๆหมอนนท์เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าเกิดว่างเรียนเชิญอยากฟังเรื่องที่เกริ่นมานะ
ครับผม ครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ